โปรเจกต์ซ่อมบ้านที่อเมริกา ตั้งแต่กลับจากเมืองไทยมาคุณจิมก็busy น่าดูค่ะ สวัสดีครับคุณจิม
สวัสดีครับ
ทำอะไรครับ
ซ่อมประตูครับ
ซ่อมบ้านซ่อมประตูใส่พื้นเสร็จเรียบร้อยเก่งมากครับ เราจะพาเพื่อนๆไปดูโปรเจกต์ที่เราทำคือ เปลี่ยนพื้นใหม่ที่ห้องครัว เราย้ายของออก แล้วก็เอาพื้นใส่ให้เสร็จไปทีละข้าง เพราะห้องครัวไม่ใหญ่ค่ะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ออกยากนะคะเพื่อนๆไม่ได้ออกยากงัดออกนี่เป็นแผ่นๆเพราะพื้นเก่านี่ใช้ได้เป็นใช้จนกว่าบ้านจะพัง พื้นเก่านี่แข็งแรง เป็นไม้อัดแต่แข็งแรงเดี๋ยวจะมาโชว์เพื่อนๆนะคะว่า บ้านนี้เขาใส่พื้นไปกี่ครั้งแล้ว เพราะเราจะต้องเอานี่ออกมาใส่พื้นใหม่ นี่เป็นครั้งที่สอง ครั้งที่สองเขาใส่พลาสติกเข้าไปอย่างนี้ค่ะไหมนี่ครั้งที่สอง นี่ครั้งแรกเขาใส่อันนี้ไป เหมือนกับเสื่อน้ำมันบ้านเราเนาะเออใช้ของถูกจังเนาะเห็นไหมบ้านนี้อายุยังไม่ถึง20 ปี ใส่พื้นเข้าไปสองครั้ง แล้วครั้งที่สามคือเราใส่นี่ แสดงว่าวัสดุที่เขาใช้สร้างบ้านนี่ไม่ถึง10 ปีใช่ไหมครับเพื่อนๆ <laughs> นะบางเฉียบเลยไปดูที่ความบางของบางมากๆ บางเฉียบเลย บางมากๆค่ะ อันนี้ก็บางมากๆ เป็นพลาสติก ที่เราซื้อมาใส่ก็บางมากๆ เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่เป็นไม้ แต่อันนี้จะดีกว่าแข็งแรงกว่า waterproof คือกันน้ำได้ เพราะว่านี่เป็นห้องครัวเราไม่อยากให้น้ำถ้าน้ำหล่นเราไม่อยากให้พื้นเสียต้องใช้กันน้ำเอาละค่ะ เราก็จะทำจนกว่าจะเสร็จเราจะมาโชว์เพื่อนๆต่อไปนะคะ วันนี้วันที่สองค่ะ เราค่อยๆทำตอนนี้มาเอานี่ใส่ลงพื้นแล้ว เป็นไม้ เป็นพลาสติกค่ะเพื่อนๆ พลาสติกลายไม้ จิมบอกว่าทำง่ายใช่ไหมจิม
ง่ายจัง
ทำง่ายจัง ทำง่ายจังเลย คนซ่อมบ้าน คนนี้ซ่อมบ้านใช้ได้อยู่ คนอเมริกาต้องซ่อมบ้านเองค่ะเพื่อนๆ เป็นส่วนมาก ถ้าไม่ใช่งานหลักจริง ๆ เราจะไม่จ้าง เพราะว่าค่าแรงมันแพงที่นี่ค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ทำเองก็ดีนะจะได้เรียนรู้
จะได้ไปทำเองที่เมืองไทย
จะได้เป็นเองไม่ใช่ บ้านที่อเมริกาจะต่างกับบ้านเมืองไทยคือ ตรงนี้มันเป็นพื้นไม้เขาเอาไม้อัดเพื่อน ที่เมืองไทยเราจะใช้ปูนซีเมนต์นะ ปูนซีเมนต์แล้วก็ใส่คอ ceramic tile
Ceramic.
เซรามิก แต่ที่นี่เขายกขึ้นมาแล้วเขาจะเอา ไม้อัดครับเห็นไหมครับเป็นไม้อัดเนี่ย ไม้อัดลงแล้วเสร็จแล้วเราก็มาทำพื้นจะใส่อะไรก็ได้ จะใส่ ceramic tile หรือจะใส่ wood หรือจะใส่ พลาสติก มีสารพัดอย่าง พื้นที่บ้านอเมริกาทำง่ายค่ะ ไม่เหมือนที่เมืองไทย เมืองไทยทำยาก เนาะ
อืม
ที่เมืองไทยทำยาก มาโชว์พื้นห้องครัวที่จิมทำไป ทำใช้ได้นะคะ ใช้เวลา3 วัน Hi Missy Hi You like the new floor? ย้ายตู้ย้าย refrigerator เข้าไป ใช้ได้เลยจิม เยี่ยมมากคุณจิม ในที่สุด พื้นครัวเราก็เสร็จค่ะเพื่อนๆไม่สวยงามเป็นไม้ จิมมาทำอยู่ ทำไป3 วันเสร็จค่ะ ทำมั่งหยุดมั่งเนาะ เป็นธรรมดา ไม่เป็นไร เราก็ย้ายโต๊ะอาหารเข้ามาแล้ว ย้ายโต๊ะอาหารแล้ว เอาดอกไม้มาใส่อย่างสวยงาม เยี่ยมมากค่ะคุณจิม ใช้ได้ พลาสติกไม้ค่ะ ในที่สุดเราก็เสร็จแล้ว